วัสดีครับเจนะครับ
สวัสดีค่ะสายค่ะ
<laughs>
นี่เป็นรายการเราสองคนเหรอเนี่ย
วันนี้เอ่อวันนี้
รายการพี่แดไม่ใช่เหรอ
<laughs> มาผมไม่มีเพื่อน
อ๋อคนมีเพื่อนโอ้
เออไม่มีเพื่อน
เออเออเออ
เออ วันนี้ตอนนี้ไป เดินตลาดใช่ไหมครับ
ทรายอ่ะ อยากไปดูเขาทำ
เออ
weekend market ของคุณ
กินมาร์เก็ตเหรอ
เอ่อของคุณวิทวิตเทิลที คุณวิตเทิลทีก็คือเอ่อนักแต่งสวนคนดังนะคะ ที่เขามีคาเฟ่ชื่อว่า Little Tea แล้วคราวเนี้ยนานๆทีเขาก็จะมีจัดเป็น weekend market ประมาณสองวัน อันเนี้ยเหมือนแบบว่าปีนึงเขาจะประมาณครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วคราวเนี้ยเขาก็จัด
อ๋อไม่ใช่จับปอย
ไม่ได้จัดบ่อย คราวนี้แกจัดเอ่อที่มหามหิดล
อ๋อ
เอ่อวันนี้รอบนี้แกจัดที่มหิดลก็คือเป็นลาน
อ่ะเรากำลังจะไปมาอะไรเหรอ
ใช่
อ๋อนายมาอะไรก็จะตลาดอ๋อ
ใช่ ก็คือจะจะมีของน่ารักน่ารักมาขาย ดี ไอ วาย ของแต่งบ้านแล้วก็แบบว่าเสื้อผ้าของที่เป็นแบบว่า local style อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็นางก็จะเก๋ๆหน่อยมีความ art นิดๆอะไรเงี้ยไซก็เหมือนแบบ อยากไปดูด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะเคยมีความรู้สึกความคิดว่าอยากจะจัด
อืม
weekend market เหมือนกัน ก็เลยอยากจะไปดูเป็นไอเดีย
อ๋อ
แล้วก็สไตล์ที่ใจชอบคือจะเป็นสไตล์นี้แหละค่ะแบบว่าเอาของ local มาหรืออะไรเงี้ยก็เลยอยากจะชวน
อืม
Peedae ไปเป็นเพื่อน
อ๋อดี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 ผมก็ ถ้า เอ่อคุณใส่ไม่ชวนผมผมก็ปกติก็ทำงานอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย
เพื่อนไม่ยอมเจอ
เพื่อนเหรอ เพื่อนช่วงนี้ไม่เคยมีเท่าไหร่ครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่เคยกินเหล้าเท่าไหร่ไง ต้องเป็นรักษาศีลห้า
เอ๊ะ
นะ
เออ
ห้ามโกหก
เออโกนี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะ
ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามเจ้าชู้
แค่แค่พูดก็ผิดแล้วนะ
นะ
โกหกก็หนึ่งในศีลนะ
ก็ห้ามโกหก
ก็เนี่ยบอกว่าถือศีลห้านี่นี่ผิดปะเนี่ย ผิดศีลปะเนี่ยโกหกหรือยัง
ทำไมโกหกอะไรผมไม่โกหก
อ๋อเหรอไม่ได้โกหกเหรอเออ
อ๋อไม่โกหก
ไม่กินเบียร์เหรอ
ก็นั่นแหละอันเนี้ย
วันก่อนยังซื้อเบียร์อยู่เลย
กำลังจะรักษาไง
อ๋อ โอ้ยสาธุ
ศีลห้าเนี่ย
blessing นะเนี่ย
พระนี่ก็พูดตลอดนะเรื่องรักษาศีลห้านี่สำคัญ
ก็จริงค่ะ
จริงนะ แต่ผมอะ ช่วงแรกตอนที่มาที่ไทยปุ๊บ
อืม
เพื่อนนะจำเพื่อนมันไม่ได้เพื่อนพาไปที่วัดอะ
อืม
ไปวันแรกเลยนะ
อืม
รองเท้าหาย
อ้าวเหรอโถ
เออ
อะไรอ่ะทำไมหาย
ยังไม่รู้ว่าที่ไหนรองเท้าหายเลยรองเท้ายังจำได้เลย โอโอนิสุก้าโอนิสุก้า
ไอ เอารองเท้า เอาเอารองเท้าคู่ดังไปก็อย่างนี้แหละ
รองเท้าก็ เออเมื่อตอนนั้นนะมันนานแล้วไงสิบห้าปี
เออตอนนั้นกำลังฮิตเลยนะ
ใช่ตอนนั้นมันหีอยู่มันตอนนั้น
ส่วนใหญ่ใส่ใส่แตะ
เออรองเท้าแตะเลยนะ
ใส่แตะ เออรองเท้าแตะ
เออ
เออเรารู้อยู่แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าแตะ อืม
แต่ถ้าแบบโอเควัดพระแก้วเงี้ยก็ก็ปลอดภัยอยู่
มาฮิโตนี่นะครับ
เดี๋ยวถ่ายป้ายนี่ไงพี่แดงตอนเลี้ยวเนี่ย
มาอะไร มาฮิโตนะ หมายถึงที่นี่เรื่องเกี่ยวกับคุณคุณหมอใช่ไหมดังใช่ไหม
อ๋อเขามีเขามีอย่างอื่นด้วยค่ะเป็นมหิดลอินเตอร์ด้วยก็คือ
ไม่ถึงอินเตอร์นะดังนะ
ใช่ก็จะมีเรียนพวกเอ่อธุรกิจบริหารก็มีแล้ว
จะถึงแล้ว ผมรู้จักคุณไซสิบห้าปีนะสิบห้าปี เป็นตอนเรียนเอแบคครับ
สิบหกปีสิบเจ็ดปีแล้ว
สิบหกปีเออประมาณสิบหกปีแล้วครับ
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยคนเยอะนะคนเยอะนะแต่ว่าน่าจะร้อนนะช่วงนี้มันร้อนนะ
เนี่ยเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวจะเข้าไปจอดในนี้
กินข้าวด้วยอะไรด้วย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแถวๆนี้สักที่หนึ่ง
นี่เลยนี่เลย เดินตลาดที่ไทยอ่ะที่ตลาดอ่ะที่ไหนก็มีของกินเลย
อ๋อเหรอโอ้ได้หมดเลยเอาไงก็ได้
อืม โอ้คนดูนะคะคนดูนะคะเยอะเยอะ
โอ้โห โอ้โห มันไม่ได้เอาหน้ากากมาเนี่ยกลัว
ว่าเรื่องอะไร
กลัวโควิด
โอ้คนเพียบเลย เยอะมากโอ้นักศึกษานี่ดนตรีอะไร
โอ้ดูดีมีมีเล่นดนตรีด้วย
กำลังไปนะใกล้ถึงแล้วนะครับ คนเยอะอยู่นะ สวยเออที่นี่สวยนะ เห็นไหมอ่ะ โอ้
ขอบคุณครับลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็พวกเราพิกโกโลนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
อ๋อน่ารัก
อืมน่ารัก ของ ตึงไหมนี่ก็ดีนะ
แต่มีหลายอันอยู่นะแต่เก็บไว้อะ
เนาะ
อืมกลับไปดูหนังสือไซก็เยอะอยู่นะว่าเป็นบันทึกเหรอ
ใช่ค่ะ
น่ารักอ่ะ
เขาเขียนเองเหรอ
ไม่ใช่ของเขาเจ้าคน
ใคร เออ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 
คนเขียนนักเขียน
อืมอืมอืม
เป็นเหมือนบันทึกแล้วก็ไปตีพิมพ์
เหมือนเขาก็เหมือนแบบว่าไปเข้าในป่านี้แล้วเขาก็เขียนเกี่ยวกับสายพันธุ์ดอกไม้นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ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  เออโอ้ดีนะ
น่ารักดีน่ารักอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่โอ้
อ๋อพอดีอ่ะ
ดี
แต่ไม่มีในไทยนะไอ้พวกเนี้ยของที่เขาเขียนเนี่ย สายพันธุ์ไม่มีในไทยเหมือนต้องเก็บสะสมเฉยๆอ่ะ
อืม อืม
ไม่ได้เอามาเหรอ
ขายแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ได้นำเข้ามาค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้สั่งก็ pre-order ได้นะคะ pre-order ได้แต่อาจจะต้อง
ก็ซื้อหนึ่งเล่มเลย ซื้อ
อุ้ยหิวเลยเห็นแล้วหิว ไหนเนี้ย
ขนม
ก็เป็น
ซื้อเลยปะ ซื้อเลยปะ
ได้
เขาเขาทำไว้
ถ้าเขาถ้าเขาขายนะ
เนี่ยขายอยู่ไงเนี่ยใน
ถามจี้
ในถุงอ่ะดูดูสิ
ไปเลยอ่ะหิว
ขนมเบื้องสั่งไหมจ๊ะ
ใช้กี่นาทีคะ
ครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะ
เจ้าปะ
อ๋อ
เจ้าปะ
ไม่
อ่ะ
เดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้
เอาก็ได้เอาไส้หวาน
จ้ะเอารบกวนเขียนชื่อตรงนั้นนะคะ
เขียนในไหนถุงเหรอ
เดียวค่ะ ใช่ค่ะ
เอาอะไรโทมาโต้เหรอ
อืม
เออ
เจ๊แล้วเจ๊เดินครบแล้วเหรอ
อันนี้ปกติขายที่ไหน
ขายในที่บ้านครับ
ค่ะ ขายออนไลน์ค่ะ
ที่เพจปูเป้ทำเอง
ใช่ปะ
ลูกค้า
สั่งไว้เดี๋ยวจะมาเอา
ไม่ค่อยได้ออกบูธค่ะ
เผ็ด
เพราะว่า
ปูเป้ทำเอง
เพราะว่าของเราแบบ
เพจ
ค่อนข้างหนัก เยอะ ขนไปไหนทีก็แบบ
อืม
หนักแน่น
เอ้ย
อันนี้น่าลอง
พวกเรา ทำเองที่บ้านหมดเลยครับ
อืม
เป็นแบบ homemade แล้วก็ทำเองบ้าน
ซอสนี่ซอส tomato sauce
อันนี้ดองขิงเหรอคะ
อันนั้นเป็นขมิ้นขาวครับ
เอาไว้ทำไว้กิน
กินครับ เป็นเครื่องเคียง พวกแซลมอนสเต็กเนื้อย่างอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืม
อันนี้ราดได้ แล้วก็เอาไป ผัดแทนซอสน้ำมันหอย
หรอรสชาติอร่อยปะ
ครับ อร่อยมาก
เอามาลองอันหนึ่งดิอันไหนอะ อันไหนอร่อย
อ่า มีสองสูตร สูตรนี้ผสมเนื้อปลา สูตรนี้ เป็นวีแกน
เนื้อปลานี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้าใช่ปะเขาไม่กินปลาร้า
เป็นปลาแมคเคอเรล ถ้าไม่
มันไม่เหมือนปลาร้าค่ะ
ไม่เหมือนปลาร้า
เอามาลองก็ได้อ่ะ
อืม อันนี้ ถ้าเป็นพวกสเต็กก็อันนี้ ถ้าเป็นผัด ผัดผัก
เราอยากผัดกับพวกแบบ
ที่
ผัด ผัดน้ำมันหอยผัดอะไรเงี้ยอันไหนอะ
ผัดข้าว อ่า
อืม
จากเป็นงานจากหมู่บ้านพระบาทห้วยต้มค่ะ
อ่า สวย
สวย
ครั้งแรกได้จริง สี่พันหกร้อยห้าสิบ
ถ่ายไว้ก่อน
ได้เลย
ไม่รู้ไว้นะ
เป็นเงิน เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
บริสุทธิ์ทางใจคนทำเนี่ยแหละ
แล้วก็อันนี้นะคะ ตัวเม็ดนี้ก็คือจะเป็นการร้อยร้อยแบบโบราณค่ะ
โอ
เป็นการร้อยแบบฝ้าย
้
อันนี้เหลืออันหนึ่งแต่ว่าอันนี้ไหม หมายถึงว่าใส่แล้วมันดูแบบ
แล้วเดี๋ยวใจถอด
ไม่เป็นไร มันดูแบบใส่ง่ายกว่าปะอันเดียวจบ
ตัวนี้อันเดียวจบใส่หลายโอกาส
เออไม่ไม่ค่อยได้เดิน
ก็มีสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์
หนึ่งที่ก็คุยกับแม่ค้าแบบสิบนาทีเลย คุยเก่ง เออไปไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวดูไม่หมดนะก็อะไรอ่ะ
ไซรัป
อะ
ไซรัป
ลอง
ไซรัปต้นจากค่ะ
อร่อยนะ
ครับ
น้ำผึ้งเหรอ
ไม่ครับผมจากกันเป็นต้นหนึ่งคล้ายๆกับปาล์มอะครับปาล์มอะครับ
ไซรัปจาก
ผสมขี้มือทรายก็เค็มดี
มันเค็มมันทุนเดิมด้วยนิดนึงค่ะไซรัปที่ทำมาจากต้นจากค่ะ
มัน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 ต้นไม้ต้นหนึ่ง
จะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีลูกจากอยู่
เป็นต้นปาล์ม
แล้วก็จะทุบแล้วก็ได้น้ำจากออกมา
มาจาก
แล้วก็มาเคี่ยวกลายเป็นไซรัปจาก
ใช้ว่าทำเกือบเป็นสิบชั่วโมงครับส่วนใหญ่ในชุมชนจะเลิกทำไปแล้วเพราะใช้เวลาทำนานแต่เหตุผลที่เราซื้อของเราเนี่ยเพราะเราให้ราคาที่เป็นธรรมกับชุมชนแล้วเขาชอบมากๆนะครับแล้วอย่างเงี้ยมาแล้วหมดเร็วมากนะครับวันนี้ขายดีมากเลยครับเหลือแค่นี้ละ
ฉันมาเอาของฉันแล้ว นี่สั่งล็อตสองมาจากชุมพรเมื่อเช้า
นี่คือมาจากชุมพรมาเช้า
คิดอยู่เอาไปลอง
ครับผม
อ่า
ออก
ขวด
ขอบคุณ
มาสักขวด
เท่าไหร่คะ
ครับน้องต้นกล้าฟ้าใส
หนึ่งเลยครับ
สองสองร้อยค่ะ
ครับตรงตอนนี้นะ
อ่ะเอออย่าไปลองใส่ลาเต้น่าจะดี น่าจะเข้ากับนม
นาถึงมาเป็น sparkling แล้วมาเป็นเบียร์แล้วค่อยมาเป็นไวน์แต่ทั้งหมดเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เป็น sparkling ลองดู เป็นพื้นฐานมาจากคอมบูชา แต่ว่าดื่มง่ายกว่า
เหมือนน้ำองุ่นใส่โซดาเปรี้ยวๆองุ่นยาเด็กอ่ะอ่ะลองชิม
ที่นี่บรรยากาศดีเลยนะครับเออมาอะไรอะไรมาอะไรแบบ ทำดีมากเลยก็ทำดีมากที่นี่อาศัยที่ อาคารหรือดีไซน์สวยเลยครับอืม ต้นไม้ก็ใหญ่นี่เห็นไหมครับสวยมากเลยนะครับ โชคดีนะคนที่เรียนที่นี่
จะออกแบบอย่างเดียว แล้วก็ส่งตามหลังไปเจ็ดวันค่ะ ช้าหน่อยนะคะร้านนี้ทำร้านเลี้ยงลูกด้วย สามร้อยห้าสิบบาท ครับ อ๋อ สั่งกาแฟอะ
เออ
เดียว นี่ไงที่ซื้อให้ไงจำได้ปะ
เออ จำได้
ใช่ค่ะร้านอยู่ที่ท่าแพถ้าไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปบ่อยใน ที่ร้านเป็น Select Shop ค่ะมี ที่นู่นไม่มีหรอหมายถึงว่าสั่งออนไลน์ก็ไม่มีของ
น่าจะมีนะคะ
เออ
แต่ช่วงอย่างหลังจากนี้ก็ยังไม่มีแผนนะคะจะแต่ว่าจริงๆของเรามันเป็นงาน
ได้เหมือนกัน
mixed media ค่ะ ก็คือใช้แบบว่า paint กับกระดาษ แล้วก็แบบมา
ต่อไลน์อะไรยังไงได้บ้างคะ
สวยมาก อยู่ในอยู่ในสามพราน มีวิสเปอริงกับลิตเติ้ลทีมก็ใกล้ๆกัน
เท่าไหร่นะ
แต่มันต้องเปิดแบบรู้จักว่าเทียนดับ
เป็ดมีอันเดียว
แยกเพื่อเป็น
แมวมีหน้าเดียวป้าหรือมีหลาย
เอาเป็ด
สามพรานตรงนี้
อันนี้เหมือน ไอ้แมวนี่ก็น่ารักอันไหนน่ารัก
เนาะ
เป็ดเป็ดใช่
สวยก็น่ารัก
โอ้ยโอ้ย
เข้ามาด้านนี้แทน
ไหนเห็นว่าเออ
ว้า
เออไอเดียดีจัง
แล้วก็อันที่สองที่กำลังจะต่อมาก็คือจะเป็น
ใจ
Sanctuary ค่ะ จะเป็นวานิลา woody แล้วก็เป็นเปปเปอร์มินต์ค่ะ
หอมนะ
ใช่ อันนี้จะแบบเราใช้ essential oil จริงๆ
หอม
เพราะฉะนั้นนะมันจะช่วยเรื่อง heal ใจ self love อย่างเงี้ยค่ะ กระปุกเท่าไหร่ กระปุกละเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
สุดโรสแมรี่ต้นใหญ่มากเลย มีดอกกุหลาบด้วยแล้วก็เนี่ยมีวาดภาพด้วยดูดิ โอ้ อันนี้ต้นไอ้นี่มะอ่าลกฟิกลูกฟิกมะเดื่อฝรั่ง
อืม
น่ารักอ่ะ
อืม
กับผ้าทอจากเชียงใหม่ จุฑาทิพย์
วินเทจวินเทจ
เอ้ยนี่เหมือนที่เราเห็นที่เขาใหญ่เหมือนปะ
อืม ใช่
นั่นเขาใหญ่เลยใช่เลยพี่เขามาจากเขาใหญ่จำได้ปะ
เออ
นี่ดีจัง
เออ
ปักรูปสัตว์อ่ะเขารับเขารับรูป
เขาทำให้อ่ะ
รูปเรารูปกระต่ายอะไรเลย
เออ
รับได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะปักเมื่อไหร่ก็ค่อยทักมาในไลน์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ถ่ายไปก่อน
จองนานไหมคะ
ดีนะ
ตอนนี้มันก็คิวยาวอยู่
อย่างเนี้ยทำเพื่อนของขวัญให้ก็ดีนะ
ยาวประมาณเมษาค่ะ
ส่งรูปให้เขา
โอ้ไม่นานมาก
ไม่นานค่ะ เจ็ดวันปักเจ็ดวันแล้วปักก็ไม่ถึง
ดีอ่ะ
อย่างหน้าหนึ่งนี่เท่าไหร่
อ๋อ เป็นต้นพฤษภานะคะ ถ้าสั่งล่าสุดตอนนี้ค่ะ แต่หน้าคนเดือนหนึ่งค่ะ
ไม่ไม่ไม่หน้าหน้าหน้าอันหนึ่ง
หน้าน้องหมาน้องแมวสองพันบาท
ทำอะไรคะ
เหนื่อยจริง ผมดูแล้ว
ว่า
ว่าชวนมา ชวนมาทำไม
ทำอะไร
เธอผง
<laughs>
หนัก
บ่นนะดูดิ
นั่งดีนั่งแล้วนั่งนิดนึง
นั่งชิวอ่ะ
เดินมาตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงอะค่ะอ่าแต่ว่า ผมที่ผ่านมาที่ผมเดินกับที่นี่ไม่เหมือนเลยเพราะว่าที่ผ่านมาผมเดินใช่ไหมตลาดอะเหมือนเขาซื้อมาขายสูงมากนะซื้อมาขายเหมือนของมันสามสามอะแต่ว่าที่นี่มันไม่ไม่ใช่แบบนี้ส่วนมากเขา ทำเอง อืม
เป็นงาน งานคราฟต์งานแบบของคนในในเนี่ยแหละจังหวัดของตัวเองทำเองบางทีก็มีของวินเทจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นงาน
อืม ใช่
art เยอะ
อืมเดี๋ยวมาจากต่างจังหวัดเยอะนะคะเอ่อคนที่อันนี้จัดงานคนเพราะว่า คนที่จัดงานนะดีนะเขาคิดดีเขาจะเลือกเอ่อเลือกแม่ค้าเอ่อให้เข้ามาดีนะครับน่าดูเยอะเลยอะครับอืม
อืม
ดีใจนะครับ
ชอบไหม
ชอบเหนื่อย
ชอบหรือเหนื่อยสรุปชอบ
ชอบเหนื่อย
ชอบให้เหนื่อยชอบให้เหนื่อยใช่ไหม
สองอย่าง ชอบเหนื่อย
ชอบชอบเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วชอบ
เหนื่อยชอบเออชอบเหนื่อยเหนื่อยชอบเออเหนื่อยชอบไม่ใช่
ชอบแต่เหนื่อย
ชอบแต่เหนื่อยเออชอบแต่เหนื่อย
เออ ชอบแต่เหนื่อย <laughs> เกาหลีอ่ะอย่างเงี้ยแหละ พูดพูดงงง
อะไร อะไรเดี๋ยว
ตระเตรียมข้าวปลา พื้นหญ้าสีเขียว
มืดแล้วนะคะเดี๋ยวจะมืดแล้วเดี๋ยวกลับไปแล้ว
ที่มีน้ำใจ